ทีนี้นะครับลอก สติกเกอร์นะครับลอกสติกเกอร์เสร็จสีหลุดเลยนะครับ นะครับลอกเสร็จแล้วก็เลกเกอร์หลุดเป็นแผ่นนะครับ คือ เนี่ยครับ เป็นแผ่นประมาณเนี้ย นะครับ ผมดูแล้วเลยไว้ไม่ได้นะครับแล้วด้านหลังมันเป็นสะเก็ดหินนะครับโดนพอโดนเสร็จเอาลองเคลียร์ดูหลุดอีกแล้วนะครับ หลุดอีกแล้วนะครับ นี่หลุดร่อนอย่างนี้ผมรู้เลยครับว่าเลกเกอร์อะไรแต่นะเราไม่พูดดีกว่า นะครับ เลกเกอร์ของดีครับของดีที่อูเลือกใช้ของดีเลยแต่ เลกเกอร์ตัวนี้คุณภาพมันเวลจริงแต่ หลุดร่อนครับหลุดร่อนผมเจอมาหลายคันละ หลุดง่ายๆเลยเหรอ หลุดอย่างนี้ไว้ไม่ได้แล้ว เนี่ยชั้นแรกที่เจอนะคือตัวนี้ สองข้างพอดีลูกค้าติดสติกเกอร์มานะครับติดสติกเกอร์มานะครับแล้วพอแกะสติกเกอร์ลูกค้า ก็คือเลกเกอร์หลุดมาเลยนะครับ ชั้นพวกนี้ถ้าเราเก็บจบไม่ดีนะครับ คือถ้าเราไม่เอาหน้าเลกเกอร์ที่มันหลุดร่อนอย่างนี้ออกนะครับปัญหาเกิดกับเราแน่นอนเพราะว่า นะครับพอเราทำทับไปถึงเลกเกอร์พวกนี้มันจะหลุดดันสีที่เราทำทับไปครับหลุดมานะครับของเราก็พาหลุดไปด้วย นี่นะครับปัญหาอะไรครับที่เจอตอนนี้ ผมเป็นกังวลมากว่าด้านหน้าไม่รู้จะสักแค่ไหน นะครับเพราะว่าด้านหลังหน้าดูน้องเขาลอกนี่หลุดแบบ นี่ครับนี่เลกเกอร์นะ ชั้นเลกเกอร์หมดเลย นะครับ ชั้นเลกเกอร์หมดเลย โอ้ยเนี่ยที่ผม งานพวกนี้เจอแล้ว แย่เลยครับ พอเป็นงานแบบนี้ต้องตีพื้นโอ้เยอะแยะเลยทีนี้
เดี๋ยวลองเก่งกันบ้างเก่งกันบ้างเก่ง ปิดก็ได้โยปิดก็ได้เอารู้ไหมนี่ครับ
โอ้ ย งานสีนะครับไม่มีคำว่าหมูนะครับไม่มีคำว่าหมู นะครับ
มันนับอีกแล้ว เฮ้ย เรียกเว้ย
ด้านหน้าไม่รู้หนัดไหนอ่ะเดี๋ยวด้านหน้า ตรงนั้นมันพอง ตรงนี้พอง ดันรอยโป้มาใช่ไหมตรงเนี้ย
ครับ
คือมันทำท่าดันเราก็ต้อง เอาให้จบเลยอะ ถ้าไม่นั้นเราซวยอีกอะ
ครับ พื้นไหนน่าทำมาไม่แข็ง
อืม พี่ดูพี่คิดว่าไม่แย่นะ
ครับ
พี่คิดว่าไม่แย่
ดูภายนอกไหมพี่
แต่มาเจออย่างนี้อีกนะ นี่ครับดูเลย
เฉียงเฉียงนะ เหล็กมันเบา
นักยิ้มมีนิดหน่อยนะครับนักยิ้มมีนิดหน่อย โอเคนะครับเดี๋ยวเราต้องแจ้งทางเจ้าของก่อนนะครับ ตอนนี้เตรียมพ่นอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น All New Shape นะครับเตรียมพ่นอีกหนึ่งคัน คันนี้เจ้าของให้ทำในห้องเครื่องด้วยนะครับเพิ่มให้เก็บในห้องเครื่องด้วยเก็บเท่าที่เก็บได้นะครับเพราะว่า
อันนี้ตรงนี้
สายไฟไม่ได้เก็บห้องเครื่องเดิมนะครับผมบอกก่อนห้องเครื่องเดิมเราก็เก็บได้เท่าที่เก็บนะครับ
หันเล่นแล้ว
เก็บเท่าที่เก็บได้ของเดิมก็ นะครับ โอเคนะครับ คันนี้ทำสีฟ้านะครับสีฟ้า
นี่ไม่ได้ตรงนี้มาเลย
นะครับ คันนี้ของเดิมหน้าเลกเกอร์มันล่อนนะครับ หน้าเลกเกอร์หลุดล่อน ก็เลยต้องลอกชั้นเลกเกอร์ขัดใหม่หมดเลยนะครับ ของเรานะครับชิ้นงานต้องด้านหมดนะครับด้านหมดนะครับ ต้องด้านหมดนะครับต้องขัดให้ทั่วนะครับ กระบะแยกพ่นหมดทุกคันนะครับเพื่อได้พ่นด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับสีเก็บมาแล้วครั้งนึงนะครับเก็บมาแล้วนะครับบางที่ที่มันละอองสีของเก่าติดไปเราก็ ทำยังไงไม่ได้นะครับเหมือนอย่างเงี้ย นะครับ ที่ยาง พอดีวันนั้นพ่นสีไปแล้วก็มอเตอร์ พัดลมดูดไหม้ซวยเลยครับ ส่งตัวเก่าเคลม ได้อาทิตย์หน้าเลยรอไม่ได้เพราะงานต้องรีบพ่นนะครับก็เลยต้องซื้อตัวใหม่อีกตัว นู้นก็ไว้รอเลย
standby พี่
แต่เต็มไปไม่อยากเปลี่ยนแล้วว่าเบื่อ อย่าพังเถิดขอร้อง เซ็งอย่างแรงนี่
รอบเดียวแบบยาวๆพี่นะ
คงรอบนี้คงยาวแล้วเรารู้จุดด้อยมาแล้ว
ขนาดปั๊มน้ำยังยาวๆเลย
ของพังก็ต้องซ่อมนะครับทำไง นี่นะครับ ในส่วนหลังคาเรียบร้อยหมดแล้วโอเคนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าจะเป็นสีฟ้าอะไรในคันนี้นะครับ เป็นงานลอกเลกเกอร์ออกหมดนะครับ เนี่ยเหมือนอย่างเนี้ยเรา ผมก็เบื่อเลยนะครับเพราะว่ามันติดจากเขาทำมาแล้วติดนะครับ เหมือนถ้าของผมพูดอย่างเงี้ยผมแกะหมดเลยผมไม่ไว้เลยครับ คือยางพวกเนี้ย แต่เนี้ยเขาพ้นมาหมดแล้วไง บัว โอเคนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับรอชมกันนะครับว่า จะออกเป็นสีฟ้าแบบไหนนะครับแต่การันตีว่า แววฉ่ำสวยแน่นอนครับสีร้านเรานี่คือ 100% นะครับ โอเคนะครับ กำลังเคลือบเลยนะครับเคลือบเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ใส่จริงนะครับฉ่ำๆนะครับ โอเคนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับ New Shape นะครับสีฟ้า เตรียมตัวออกจากห้องนะครับ แกะกระดาษเตรียมตัวออกจากห้อง เรียบร้อยหมดนะครับ ตัวกรองน้ำใหม่ใช้ได้ไหมน้องนิว
ได้พี่ ไม่มีน้ำเลย
เดี๋ยวท้ายกาก็ต้องซื้ออีกลูกอยู่พี่ของน้องอะน้องซื้อเดี๋ยวพี่ก็ซื้อรุ่นเดียวของพี่ให้ ไม่เป็นหัวจังหวะนะ จะใช้กี่ทีได้
กดได้สองทีแล้ว
เวนที่ผายเลย ช้ำๆนะครับ โอเค ตากแดด เตรียมขัดสีนะครับ เรื่องแววไว้ใจเราได้เลยนะครับ โอเคนะครับเจ้าของให้เก็บในห้องเครื่องในส่วนบางส่วนด้วยนะครับ โอเคครับผม ตรงนี้ใต้ซุ้มนะครับ ล้างฉีดน้ำแดงทำความสะอาดนะครับแล้วก็ นะครับ ลองขัดสีอะไรเดี๋ยว พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ชมอีกทีนะครับตอนพ่นเสร็จนะครับ โอเค เดี๋ยวขัดสีก็ใส่รถครับคันนี้ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถ่ายให้ชมกันนะครับตอนพ่นเสร็จทุกจุดนะครับ ตอนนี้คันนี้ขั้นตอนขัดสีนะครับ ฝาท้ายนี่แค่เบอร์1นะครับ แค่เบอร์1ไปนะครับ ไฟหน้าเดี๋ยวเช็ดให้สะอาดปั่นให้เขาด้วยนะไฟนะ น้องโดง
ครับ มันเหมือนเรื่องไงเมื่อกี้
ใช่ เร่งรอบไม่ต้องเยอะ คันนี้เจ้าของให้เก็บในห้องเครื่องด้วยนะครับ ยังไม่เจ้าของสู้ราคาให้เราเก็บแล้วก็โอเคเพราะมันเก็บยากครับไม่ต้องถอดอุปกรณ์แล้วก็ห่อเยอะมากนะครับ ตามหลักผมไม่ได้รับอยู่แล้วแต่พอดีเจ้าของเขาว่าให้ช่วยจัดการให้เขาทีเราก็จัดการให้ได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขัดสีเสร็จแล้วก็มาถ่ายให้ชมอีกรอบมานะครับ ตอนนี้ประกอบทำความสะอาดนะครับเสร็จหมดแล้วนะครับ ห้องเครื่องอะไรเราล้างเก็บให้หมดนะครับ เก็บให้หมดนะครับ โอเคเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเอาไปถ่ายให้ชมคร่าวๆอีกทีนะครับตอนนี้กำลังทำความสะอาดอยู่ นะครับ ขัดภายในนะครับภายใน เดี๋ยวเช็ดภายในนะครับน้องเบียร์เช็ดภายในใช่ไหมนี่
เช็ดแล้ว
อ๋อเช็ดแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยหมดแล้ว
โอเคจบหมดแล้วนะครับ
ยังเช็ดชมพูที
เดี๋ยวเช็ดตัวแววอีกทีนะครับ
ยังไม่พอดีครับ ยังไม่พอดีเนี่ย ยังไปวันนี้อีกพี่ รีบไหม พี่ช่วยตัด
โอเคนะครับเดี๋ยว ถ่ายตอน ส่งมอบรถเลยนะครับอีกทีหนึ่ง มาให้ติดโลโก้แถวข้างฮะ สวัสดีครับวันนี้นะครับจบมันไปอีกหนึ่งคันนะครับกับ New Shape นะครับคันนี้มาเปลี่ยนสีนะครับจากสีฟ้า เป็นสีฟ้าตัวนี้ทำฟ้าเข้มมานะครับแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นตัวสีฟ้านะครับฟ้าตัวนี้ นะครับตัวนี้เป็นสี ฟ้านะครับ ตัวนี้อ่อนๆนะครับ คันนี้ลอกชั้นหน้าเลกเกอร์ออกทั้งหมดนะครับ ของเดิมทำมาแล้วก็ติดเทปกาวติดสติกเกอร์นะครับแล้วก็หลุด มันก็เลยต้องเจอลอกทั้งหมดนะครับถ้าไม่ลอกทั้งหมดงานก็ไม่จบนะครับ พร้อมส่งงานนะครับ ทุกอย่างต้องใหม่นะครับทุกอย่างต้องใหม่ตัวนี้เราพ่นดำแววนะครับ ไฟหน้าขัดเคลือบใหม่ทั้งหมดนะครับ คันนี้เป็นงานเคลมประกันนะครับ ด้านล่างต้องดำสนิทหมดนะครับ ในซุ้มล้อนะครับทุกอย่างต้องใหม่นะครับ คัดซีครับ เราพ่นเก็บให้หมดนะครับ กระบะนะครับ ทุกคันเราก็เน้นทุกคันนะครับงานคือถ้า คือเอาง่ายๆครับขัดประกอบนะครับเราใช้เวลาประมาณ1 อาทิตย์ถ้าขณะที่ลูกค้าเร่งจนเกินต้องแบบว่าคือต้องขัดเสร็จภายในวัน2 วันผมก็บอกเลยว่าความเนี้ยบก็จะไม่ได้เหมือนคันนี้นะครับ และไม่ได้เหมือนคันที่ ใสๆฉ่ำๆเพราะว่าการประกอบเราใช้เวลาจริง แต่บางคันในเมื่อเจตนาลูกค้าต้องการที่ว่าต้อง2 วันต้องเหมือนที่อื่นก็โอเคแล้วก็ขัด ผ่านๆไปให้นะครับ แต่ความไวความใสผมบอกเลยไม่มีวันได้อย่างนี้นะครับ เพราะมันหลายขั้นตอนนะครับมันซับซ้อนสิ่งที่เราทำน้ำยาหลายตัวมากที่เราใช้นะครับ ภายในเรียบร้อยนะครับ นะครับ อันนี้ในห้องเครื่องนะครับ ลูกค้าต้องการให้เก็บด้วยนะครับ โดยที่ว่าห้องเครื่องไม่ได้ทำมานะครับ เป็นห้องเครื่องสายไฟเดิมนะครับ แต่ก็เก็บให้ลูกค้านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปชมในห้องเครื่องกันนะครับ
โอเคนะครับในห้องเครื่องนะครับ
เราก็เก็บได้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าคือห้องเครื่องไม่ได้โล่งนะครับ ไม่ได้โล่งนะครับ
ไม่ได้กินกับเนี่ยคุณมองว่า
แต่ก็ เรียบร้อยได้ระดับหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ
นี่คอยแต่มือว่องบางที่มาแต่บุ้งง่ายเว้ย
โอเคนะครับ จบกันไปอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ผลงานของอู่คาร์บิวตี้ของเราด้วยนะครับ ก็เราจะอัพรถให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ เพราะว่างานตอนนี้งานเราก็ หลายคันอยู่นะครับ เราก็พยายามเร่ง ลงคลิปกันให้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็ติดขัดในเรื่องการ ตัดต่อหรือว่าอะไรสักนิดนึงนะครับ แต่เราก็จะพยายามแก้ไขทุกอย่างให้ นะครับ ให้ทุกท่านที่ว่าติดตามของเราไว้ได้ชมกันต่อเนื่อง กันต่อไปนะครับ ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ